ครับผมจี PS2 Autoglass เชียงรายนะครับ มาดูรีวิวฟิล์มนะครับ วันนี้ลูกค้ามาลอกฟิล์มทิ้งนะครับ เราจะมาให้ดูผล test ของฟิล์ม อันนี้คือฟิล์มแถมที่ลอกทิ้งนะครับ เป็นดำธรรมดา 80% นะครับ ว่าค่าการลดความร้อนจากเครื่อง test เนี่ยครับมันจะได้เท่าไหร่นะครับ อันเดิมที่เป็นฟิล์มแถมนะครับผมเนี่ยครับแสงส่องผ่าน 7.3% ป้องกันรังสี UV เนี่ยครับ UV พวกนี้มันก็จะร้อยอยู่แล้วนะครับ แต่มาดูค่าป้องกันความร้อนครับ IRR จากเครื่องวัดนะครับ ได้อยู่ที่ 10%เท่านั้นนะครับผม แล้วมาดูฟิล์มที่ลูกค้าจะเปลี่ยนนะครับ เป็นตัว hikoolceramic นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ คือแสงส่องผ่านเนี่ยครับ 7%เท่ากัน แล้วก็ UVR เนี่ยครับ พวกนี้มันก็จะขึ้น 99 หมดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นฟิล์มธรรมดาครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้น100เลยครับ ยังไงฟิล์มพวกนี้ UVR ยังไงมันก็กันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ให้ดูค่าด้านหลังนะครับ ว่ามันลดน้อยมากครับ มันลดอยู่แค่เนี่ยครับ ขึ้นมา 14.6 หรือประมาณ 15 นะครับ มาดูฟิล์ม hikoolceramic ที่ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ดู IRR นะครับ ค่าขึ้นมาเป็น 82.5 นะครับ แล้วก็มาดูฟิล์มแค่เบอร์บานหน้านะครับ เบอร์ที่เป็น CM35 50% นะครับ แสงส่องผ่าน 28 UVR ก็คือ 99 นะครับ ส่วน IRR เนี่ยครับ มันก็ขึ้นมาเป็น 80 นะครับผม ค่าพวกนี้คือเป็นค่าจำลองค่าความร้อนนะครับ ว่าฟิล์มแผ่นนี้ที่สามารถ ทำได้นะครับผม นี่ครับดูเบอร์อันใหม่ก็มันก็ขึ้น 80 หมดนะครับ แต่ว่าฟิล์มแถมนะครับ ที่ลูกค้าลอกทิ้งเนี่ยครับ มันได้อยู่ 10% ขึ้นอยู่ประมาณแค่นี้ครับผม ซึ่งเวลาเราติดฟิล์มแถมพวกนี้นะครับ มันจะร้อนครับ มาดูฟิล์มแถมพวกนี้นะครับ ก็คือมันก็ลูกค้าก็ลอกทิ้งนะครับ มาดูการมองเห็นการส่งผ่านนะครับ การส่งผ่านพวกนี้ครับ ฟิล์มแถมหรือว่าเป็นฟิล์มตัวเนี่ยครับ ฟิล์มดำธรรมดานะครับ เวลาเรามองกลางวันนะครับ ยังไงมันก็มองออกมันก็เห็นอยู่ดีนะครับเนี่ยครับ ถ้าเทียบกับฟิล์มตัว hikool ที่ลูกค้าจะติดใหม่เนี่ยครับ เบอร์ 80 เท่ากันนะครับ การมองออกมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ แล้วก็ตัวนี้เราเป็นเบอร์ 50 ที่ลูกค้าจะติดบานหน้านะครับผม นะครับฟิล์มธรรมดาเนี่ยครับกลางวันนะครับ ยังไงเราก็ดูออกมันก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ ฟิล์มพวกนี้นะครับ มันจะเห็นผลแตกต่างกันที่การใช้งานที่เราใช้เกินไป 1 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ระยะเวลากลางคืนนะครับ ว่าชั้นกาวเนี่ยมันจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูหลังการติดตั้งเสร็จนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างกำลังจะนำรถออกจากห้องติดตั้งฟิล์มนะครับ มาดูนะครับ เซตหลังเป็น 80 แล้วก็ประตูคู่หน้าเป็น 60 แล้วก็บานหน้าเป็น CM 35 ก็คือประมาณ 50% นะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับเป็นรถแคปนะครับ Toyota Revo นะครับ ติดตั้ง 3 เบอร์เลยนะครับ hikoolceramic ไปดูด้านนอกกันนะครับ ว่าเอาออกไปตากแดดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ บานหน้านะครับ CM 35นะครับ บางมุมที่เมื่อกี้เราอยู่ในห้องพอเปิดประตูมันก็จะเห็นด้านในนะครับ แต่พอมันปิดนะครับผมปิดประตูบางมุมอย่างเช่นมุมนี้นะครับ เราก็จะดูไม่เห็นคนขับนะครับผมนี่ครับแล้วก็บานประตูนะครับ ประตูหน้า 60 แคปหลัง 80 นะครับ ก็ติดตั้งออกมามันก็จะกลืนกันนะครับ ดูไม่ค่อยออกว่าติดตั้งคนละเบอร์นะครับผม นี่ครับไปดูนะครับ มันจะเห็นแค่บางมุมนะครับ ว่าเราจะมองออกว่าประตูหน้ามันจะใสกว่านี่นะครับ ผมนี่ครับ hikoolceramic CM20 นะครับ หลังจากที่ลูกค้าลอกบานเก่าก็คือเป็นฟิล์มแถมที่มาจากศูนย์นะครับ เป็นตัวดำธรรมดานะครับที่เราวัดค่าให้ดูนะครับ ว่ามันร้อนมากคือเป็นฟิล์มที่มันกันแสงอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้กันความร้อนนะครับ ก็คือความร้อนเข้ามาเนี่ยแทบจะเท่าเดิมเลยนะครับ เพราะว่ามันกันความร้อนได้น้อยมาก เพียงแต่มันเป็นฟิล์มที่มัน ลดแสงที่จะเข้ามาในรถอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลดความร้อนนะครับทำให้เปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่เย็น แล้วก็เวลาลูกค้าใช้ขับขี่กลางคืนเนี่ยครับลูกค้าบอกว่ามืดนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในนะครับผม ด้านหลังเซตหลังเป็น 80 แคปเป็น 80 ประตูหน้าเป็น 60 บานหน้าเป็น CM 35 ก็คือประมาณ 50% นะครับผม พอปิดประตูนะครับ นี่ครับมันก็จะเห็นแค่ประตูบานหน้า บางมุมเล็กน้อยนะครับ ว่ามันความเข้มต่างกันนะครับผม นี่ครับ ส่วนบานนี้มุมนี้นะครับ เราก็อาจจะเห็นหน้าคนขับนะครับผม กระดาษทิชชู่นะครับผมที่เราติดตั้งเนี่ยครับ ก็2 วันลูกค้าดึงทิ้งได้นะครับคำแนะนำหลังการติดตั้งนะครับ มันก็จะมีอยู่หลักๆ ก็คืออย่าเพิ่งเลื่อนกระจกลงนะครับ แล้วก็1 วันหลังจากติดตั้งนะครับ ฟิล์มที่เราติดนะครับ ทุกบานโดยเฉพาะบานหน้าบานประตูหรือบานใหญ่ๆเช่นบานหน้าเนี่ยครับมันจะขึ้นเป็นเม็ดน้ำเลยครับเป็นเม็ดน้ำเหมือนแบบว่าช่างรีดฟิล์มไม่หมดนะครับ แล้วก็ 1-2 วันมันก็จะหายไปเองนะครับ